สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาว TikTok ทุกผู้ทุกคนนะคะมื้อนี้น้องข้านก็ได้ขึ้นไลฟ์สดเป็นเทื่อแรกค่ะ ในห้องความคิดเปลี่ยนชีวิตเนาะค่ะคู่กับอาจารย์สำเริงท่องพล้าวแล้วก็อีกช่องหนึ่งก็คือช่องผู้หญิง ยุคใหม่สวยใสไม่ไร้สมองนะคะ ของท่านอาจารย์การมณีเนาะค่ะ น้องคานก็มีความตื่นเต้นบักคักเลยค่ะ น้องคานก็อยากจะฝากเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆเนาะค่ะ ติดตามช่องน้องคานสองสองห้าคำคมสาวที่ราบสูงค่ะ ก็อยากอ่าให้เพื่อนๆเนาะค่ะ ติดตามน้องคานก็มีคำคมมีสาระแนวคิดดีๆ มาฝากเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆ ทุกคนเนาะค่ะ ในทุกๆคลิปของน้องคานก็ฝากติดตามเนาะค่ะ เป็นกำลังใจให้น้องคานนำแน่เด้อจ้า แล้วก็อีกช่องหนึ่งก็คือช่องความคิดเปลี่ยนชีวิตของท่านอาจารย์สำเริงทองพลาวเพิ่นก็สิได้มาไลฟ์สดทุกเช้าวันจันทร์ วันพุธ วันศุกร์แล้วก็วันเสาร์วันอาทิตย์เนาะค่ะ เวลาสองโมงฮอดสิบโมงเช้าค่ะ แล้วก็อีกช่องหนึ่งก็คือช่องของอาจารย์การมณีช่องผู้หญิงยุคใหม่สวยใสไม่ไร้สมองค่ะ ทุกวันอังคารเวลาสองโมงฮอดสิบโมงเช้าค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งช่องที่พลาดบ่ได้เลยก็คือช่อง คุณอารัตน์ชีวิตติดเทรนด์เนาะค่ะ ทุกวันพฤหัสเวลาสองโมงเช้าฮอดสิบโมงเช้าคือกันค่ะ แล้วก็อีกช่องหนึ่งที่พลาดบ่ได้เลยก็คือช่องน้องคานเนาะค่ะน้องคานสองสองห้าคำคมสาวที่ราบสูงเนาะค่ะ ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆติดตามนั่นเด้อค่ะ ฝากกดใจกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้น้องคานนำแน่เด้อค่ะ